สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้ก็ไปเกาะติดนะครับความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับที่ก็ได้ประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักเตะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดนะครับก็ได้เดินทางมารายงานตัวนะครับที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FA Thailand นะครับเพื่อที่จะเดินทางนะครับไปจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เตรียมเข้าร่วมนะครับการแข่งขันในศึกฟุตซอลอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณสนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนการเดินทางนะครับทางโค้ชมิเกลโรดิโก้นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับฟุตซอลชายทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็ได้มีการแต่งตั้งนะฮะทางณรงค์ศักดิ์ วิงวอนนะครับเป็นกัปตันทีมฟุตซอลไทยชุดนี้นะครับเพื่อลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับโดยทางมิเกลโรดริโก้นะครับก็ให้เหตุผลว่าเจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดนะครับและได้ไปลุยศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานครั้งที่ผ่านมามาแล้วนะครับหลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมนะครับทางณรงค์ศักดิ์ วิงวอนนะครับกัปตันทีมป้ายแดงนะครับของทางฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับทางโค้ชนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับในตัวของผมนะครับและให้โอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับสำหรับตัวผมก็ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้มีชื่อติดทีมชาติไทยนะครับและได้ลงเล่นในนามทีมชาตินะฮะและรายการนี้นะครับก็ได้เล่นในบ้านเราที่ประเทศไทยด้วยนะครับการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับนี่ก็เป็นสัมภาษณ์เปิดใจนะครับของทางณรงค์ศักดิ์ วิงวอนนะครับที่ได้ออกมาเผยความรู้สึกนะครับหลังจากได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชุดนี้นะครับขณะที่โปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไทยเราก็อยู่กลุ่ม A นะครับโดยจะพบบรูไนนะครับในวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับและวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับติมอร์เลสเตพบทีมชาติไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับไทยพบมาเลเซียนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาและเกมบิ๊กแมตช์ครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับแข่งขันกันในวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ติดตามชมถ่ายทอดสดฟรีๆเลยนะครับได้ทุกนัดนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับช้างศึกและก็ฟุตซอลไทยแลนด์นะครับรวมถึงหากแฟนบอลท่านใดนะฮะอยากจะไปชมเกมในสนามนะครับก็สามารถติดตามชมและเชียร์ให้กำลังใจนักเตะไทยกันได้นะครับที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับขณะที่รายชื่อของนักเตะนะครับก่อนหน้านี้ทางฟุตบอลไทยสายดีก็ได้มีการอัปเดตผ่านทางช่อง YouTube ไปแล้วนะครับหากท่านใดอยากจะอัปเดตรายชื่อนะครับของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับว่าใครติดบ้างนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของฟุตซอลไทยที่น่าจับตามองและน่าสนใจติดตามเชียร์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสายอดี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายอดี้สวัสดีครับ